ค่ะและนี่นะคะก็คือ CL Building ค่ะ ซึ่งเป็นตึกเรียนที่สูงที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ภายในตึก CL เนี่ยก็จะมีห้องสมุดค่ะ ซึ่งห้องสมุดก็มีสวนอยู่รอบๆด้วยนะคะ มีคณะดนตรีค่ะอยู่ที่ชั้น 22 ถึง 26 นะคะ แล้วก็มีห้องพักของอาจารย์ด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะไปดูศาลาไทยกันค่ะ
ไปศาลาไทยกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ศาลาไทยค่ะ ศาลาไทยนะคะก็ตั้งอยู่ที่หน้าตึก CL นะคะ ในมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญของเรา ก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่จัดกันที่บริเวณนี้ กิจกรรมที่สำคัญที่สุดที่จัดในศาลาไทยนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมการลอยกระทงค่ะ ในวันลอยกระทงนะคะ Brother แล้วก็นางนพมาศก็จะมาลอยกระทงกันที่ด้านหน้าของศาลาไทย โดยที่เดินผ่านศาลาไทยตรงนี้มานะคะแล้วก็เดินลงไปลอยกันที่บ่อ ก็เป็นด้านที่สวยงามของมหาวิทยาลัยค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือ John Paul Sport Center นะคะ เป็นที่ที่นักศึกษาเนี่ยรวมตัวกันมาทำกิจกรรม แล้วก็มาออกกำลังกายกันค่ะ ซึ่งข้างในก็จะมีสนามบาส มีฟิตเนสนะคะ แล้วก็มีสนามแบดมินตันเทเบิลเทนนิสมากมายเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
ครับผมแล้วที่นี่นะครับก็คือภายใน John Paul Sport Center นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสนามบาสเกตบอลนะครับ แล้วก็เป็นที่สำหรับใช้จัดกิจกรรมนะครับผมส่วนมาก ตรงนี้ก็จะเป็นห้องฟิตเนสที่จะมีเครื่องอุปกรณ์ออกกำลังกายมากมายนะครับผมและนี่ก็คือสนามแบดมินตันนะครับ เดี๋ยวเชิญดูภายในเลยครับ